ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا صدق الله العظيم ท่านพี่น้องมวลผู้ศรัทธายิ่งในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่าน ต้องชุกรสำนึกขอบคุณ ในเนียมัตความเมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราเราท่านทั้งหลายนั้นได้มีสุขภาพ ที่แข็งแรง มีริสกี มีปัจจัยยังชีพที่พอเพียง และเราก็จะมีอายุยืนยาว เข้ามาอีกปีหนึ่ง วันนี้ถ้าดูตามปฏิทินก็เป็นวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านปีใหม่ สากลมา เช่นเดียวกัน วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองเดือนรอญับ จะพูดถึง ความสำคัญความยิ่งใหญ่ ของเดือนรอญับเดือนของอัลลอฮฺตะอาลา ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า รอญับซะฮุลลอฮ์ รอญับเป็นเดือนของอัลลอฮฺตะอาลา วะชะบานซะฮรี เดือนชะบานเป็นเดือนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะรอมฎอนชะฮรุอุมมะตี รอมฎอนเป็นเดือนของประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับปีใหม่สากล เราก็อย่าลืม เดือนสำคัญของอิสลาม ถึงบอกว่ารอญับเป็นเดือนอิสติอาดาต เดือนแห่งการที่เรานั้นจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัว นะเมื่อถึงเดือนรอญับเนี่ย เราจะขอดุอาว่าอัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีรอญับวะชะบาน วะบัลลิกนารอมฎอน เราขอกันตลอดว่าให้เรามีความจำเริญมีบารอกัตในเดือนรอญับเดือนชะบานแล้วก็ไม่ให้มีอายุยืนยาวถึงรอมฎอน นี่ที่เราวิงวอนขอกันทุกวัน ฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอินนะอิดดะตัชชูฮูร อินดัลลอฮิสนาอัศรชะรอ อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าจำนวนเดือน นะที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นมีอยู่สิบสองเดือน ฟีกิตาบิลลาห์อัลลอฮฺกล่าวไว้ในอัลกุรอาน มีอยู่สิบสองเดือน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลายืนยันว่าแท้จริง เดือนสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างโลกนี้มาเนี่ยยะมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ตั้งแต่วันที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้าง เจ็ดชั้นฟ้าและผืนแผ่นดิน อัลลอฮฺกำหนดมาตายตัวเลยว่า ในโลกนี้มีอยู่สิบสองเดือน สิบสองเดือน ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ มินฮาอัรบาตุนฮุรุม มีอยู่สี่เดือนเป็นเดือนต้องห้ามในยุคของท่านนบีมุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือเดือนที่ห้ามในการทำสงคราม เป็นเดือน ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในสิบสองเดือนมีอยู่สี่เดือน มีอยู่สี่เดือนเป็นเดือนฮาราม เดือนฮารอม สามเดือนจะติดต่อกันเลยที่เรารู้ก็คือซุลกอดะห์ ซุลฮิจญะห์แล้วก็มุฮัรรอม สามเดือนนี้จะติดต่อกันเลย แล้วก็เดือนสุดท้ายเดือนฮารอมก็คือเดือนรอญับ เราดูตามปฏิทินก็เดือน ที่เจ็ดของอิสลาม โดดเดี่ยวเลยเดือนเดียวเดียวเลยเดือนรอญับเพราะเป็นเดือนของอัลลอฮฺตะอาลานั้นเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาสร้างโลกนี้มาอัลลอฮฺกำหนดมาเลยสิบสองเดือน ให้เราให้ความสำคัญในแต่ละเดือนที่มันจะผ่านพ้นเราไป อย่าปล่อยผ่าน เพราะเดือนรอญับมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเนี่ยอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกัน ที่ท่านนบีว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เหตุการณ์แรกในเดือนรอญับ เราในฐานะ ผู้นำเนี่ย ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์หรืออะไรกันแล้วแต่ที่เราสามารถที่จะ ตักเตือนได้หรือนะซีฮัตบอกได้ เราจะต้องให้ความสำคัญในเดือนรอญับเนี่ยไม่น้อยไปกว่าเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงเรา เพราะเป็นเดือนของอัลลอฮฺตะอาลา เหตุการณ์แรกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าเอาไว้ ก็คือเมื่อถึงเดือนรอญับเนี่ยในเดือนรอญับเนี่ยนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเรารู้อยู่แล้วว่านบีนูฮ์นั้นในยุคของนบีนูฮ์นั้น ก็คือตูฟานน้ำท่วมโลก น้ำท่วมโลกแต่ ในเหตุการณ์เดือนรอญับอัลลอฮฺตะอาลาให้นบีนูฮ์ขึ้นซาฟีนะห์ขึ้นไปบนเรือ เมื่อขึ้นบนเรือแล้วนบีนูฮ์ซอมาฮูถือศีลอด ว่าอามารอมัมมาฮูและนบีนูฮ์ก็ใช้เราอัครสาวกถือศีลอดในเดือนรอญับนี้ อัลลอฮฺตะอาลานั้นก็ให้ นบีนูฮ์แล้วก็สาวกนั้นรอดพ้นจากการจมน้ำนี่คือเดือนรอญับเดือนของอัลลอฮฺตะอาลา ฉะนั้นถึงบอกว่าสุนัตที่เราสามารถทำได้ ก็คือการถือศีลอดในเดือนรอญับเป็นสุนัตมุตลักทั่วไป ถ้ามีความสามารถทุกวันนี้เรา บางคนอาจจะถือศีลอด ในวันจันทร์วันพฤหัสอยู่กันเป็นประจำหรือในช่วงสิบสาม สิบสี่ สิบห้าของแต่ละเดือนถือกันอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถือศีลอดในเดือนรอญับเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้ผลบุญเท่าทวีคูณมหาศาลไม่น้อยไปกว่าเดือนรอมฎอนที่เรากำลังเฝ้าต่างรอคอยและก็ขอให้เรามีอายุยืนถึงรอมฎอน นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สองที่ อัลลอฮฺตะอาลาเล่าเอาไว้ในสุเราะห์อัลอิสรา ก็คือค่ำคืนอิสรามิราจ ค่ำคืนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทรงไปรับบัญญัติการละหมาดด้วยพระองค์เอง ตอนไปรับทีแรกนะห้าสิบการละหมาด จนกระทั่งเที่ยวขึ้นเที่ยวลงจนกระทั่งเหลือห้าเวลาละหมาดที่เราทำการละหมาดทุกวันนี้ ก็คือฟัรดูห้าเวลาซุโบฮ์ซูนี อัสรีมักริบอิชาห้าเวลาก็คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสราในยามค่ำคืนและก็มิราจไปรับบัญญัติการละหมาดด้วยพระองค์เองนี่คือความสำคัญใน เดือนรอญับ นักวิชาการบอกเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนรอญับ วันนี้วันที่สิบสองก็อีกประมาณสิบห้าวัน ฉะนั้นท่านพี่น้องครับเดือนแต่ละเดือนที่มันกำลังผ่านพ้นเราไปไม่ใช่ว่าเราจะมองสากลอย่างเดียววันนี้เราในฐานะผู้เป็น อีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะต้องไม่ลืมอะไรที่มัน เป็นหลักการของศาสนาเพื่อเรานั้นจะได้มีจิตใจยึดเหนี่ยวเช่นที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นให้ ชนเผ่าของนบีนูฮ์อัครสาวกนั้นสะอาดอัลลอฮฺต้องการจะล้างอัลลอฮฺต้องการที่จะทดสอบอีหม่านของพวกเขา นี่คือความสำคัญในเดือนรอญับ ฉะนั้นท่านพี่น้องครับในแต่ละเดือนที่มันผ่านเราไปเนี่ยนักวิชาการบอกว่ารอญับเนี่ย เป็นเดือนแห่งการอิสติฆฟาร์ เราไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้เราไม่สามารถที่จะทำการละหมาดสุนัตอื่นได้ให้เรากล่าวซิกรุลลอฮ์อิสติฆฟาร์ให้เยอะๆกล่าวอิสติฆฟาร์ แล้วก็เป็นเดือนแห่งการเตาบัตที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะรับการเตาบัตบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นมีการสำนึกผิด วันนี้เราจะบอกเราจะต้องรู้เลยว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมันจะต้องมีความผิดจะมากจะน้อยจะเล็กจะใหญ่ทุกคนหนีไม่พ้นความผิด มาซิยัตฟิตนะอะไรกันแล้วแต่แต่ในเดือนนี้โอกาสมาแล้ว เรากล่าวอิสติฆฟาร์เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์เราขอเตาบัตต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ในเดือนนี้อินชาอัลลอฮ์เท่ากับเราสะอาด เราสะอาด นักวิชาการก็เลยบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเพาะปลูก หลายๆคนเนี่ยจำขึ้นใจเลยมาในรุ่น บิลาลรุ่นขอเตไปจำแม่นเลย บอกว่าเดือนแห่งการซัรเดือนแห่งการเพาะปลูกเรายับมาแล้วต้องเตรียมตัวเพาะปลูกแล้วอิสติดาเตรียมแล้วอามานีบาดาอะไรกันแล้วแต่ต้องเริ่มเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทีละน้อยเดี๋ยวพอเราถึงชาบานเราก็จะทำการรดน้ำในสิ่งที่เราเพาะปลูกนั้นๆแล้วพอมารอมฎอน เราจะได้เก็บเกี่ยวผลบุญเข้ามหาศาลทวีคูณนี่คือความสำคัญ ฉะนั้นท่านพี่น้องครับเราจะผ่านไปแล้วสิบสองวัน เราอย่ามองข้าม อามันอิบาดาอะไรกันแล้วแต่ที่อัลลอฮฺตาลาทรงใช้เราเนี่ย ทุกวันนี้เราละหมาดห้าเวลาสะอาดหรือยัง ในเวลาของมันครบแล้วหรือยัง เราเติมเต็ม สิ่งที่มันเพิ่มเติมนอกเหนือจากฟัรดูคือละหมาดสุนัตกอบลียะบะดียะหรือละหมาดกิยามุลเลลตะฮัจญุดหรือ ละหมาดดุฮาวันนี้เราเติมเต็มบ้างแล้วหรือยัง เราจะต้องตรวจสอบตัวเองเพื่อเรานั้นจะได้เตรียมตัว เพราะว่าอายุขัยของเราในแต่ละวันมันผ่านไปผ่านไปคนที่อายุวันนี้ก็ต้องอายุแก่ไปอีกปีนึง เพราะเข้าวันที่สองมกราแล้ว นี่เราจะต้องเตรียมตัว เก็บเกี่ยวอามันอิบาดะห์ให้ได้มากที่สุดฉะนั้นอยากจะฝากมวลผู้ศรัทธาเอาไว้ท่านพี่น้องครับวันนี้เราบอกว่าเราตักวายำเกรงอัลลอฮฺตาลาเราจะต้องตรวจสอบตัวเราลูกหลานของเราคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเราวันนี้เขาละหมาดครบไหม รอมฎอนจะมาถึง บวชที่ผ่านมาที่เขาขาดไปเขาก็ดอชดใช้หนี้อัลลอฮฺตาลาครบแล้วหรือยัง วันนี้ลูกหลานของเราหยิบอะไรมาอ่าน หยิบกุรอานมาอ่านบ้างไหมจะยำวะ ช่วงนี้หยุดยาวลูกหลานของเราอยู่ตรงไหน ไปเที่ยวไปอะไรไปสนุกเราไม่ได้ว่าเพราะมันอยู่ในช่วงเทศกาลแต่ลูกหลานของเราอย่าลืมละหมาดอย่าลืมอ่านกุรอานอย่าลืมทำความดีแม้กระทั่งของที่เป็นสุนัตเล็กๆน้อยๆก็ตามในแต่ละวันแต่ละเดือนขอให้เรามีบารักัตมีสิริมงคลมีความจำเริญฉะนั้นขอให้เดือนรอญับนี้มีบารักัตกับมวลผู้ศรัทธาผู้อีหม่านต่ออัลลอฮฺตาลาและก็ให้เดือนนี้ให้เรานั้นเติมเต็มเตรียมพร้อมอามันอิบาดะห์เล็กๆน้อยๆเพื่อเรานั้นจะได้เข้าสู่รอมฎอนอย่างอร่อยอร่อยอินชาอัลลอฮ์ฉะนั้นอยากจะฝากเอาไว้กับคุตบะห์สั้นๆท่านพี่น้องมวลผู้ศรัทธาเราอย่าปล่อยโอกาส ให้มันผ่านพ้นเราไปให้แต่ละวันแต่ละเดือนผ่านพ้นเราไปโดยที่เรายังไม่ขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ตาลาในบาปซึ่งที่เราได้ก่อเอาไว้จะเล็กจะน้อยจะมองโดยบาปที่เกิดจากสายตาเกิดจากหูเกิดจากลิ้นเกิดจากความคิดเกิดจากสมองเราวันนี้เราพร้อมเราขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ตาลาเพราะเดือนของอัลลอฮ์ตาลาอัลลอฮ์รอเราอยู่อัลลอฮ์ รอที่จะให้อภัยบาปของอัลลอฮ์ตะอาลา ขอครับเพื่อเรานั้นจะได้มีอีหม่านที่เข้มแข็งมีจุดยืนที่มั่นคงในศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลาขอฝากเอาไว้อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله الذي كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في سبيل الله اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأخرانا اللهم ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.